เล่าเรื่องพระเยซูให้ฟังซ้ำอีกเนาะ
จ้า
อ่าเพราะว่า พระเยซูเนี่ย
ไป อืม
ยายยายฟังผมก่อนเนาะเออผมจะเล่าเรื่องพระเยซูให้ฟังก่อน
เออ อืม
อ่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าเนาะที่เฮา
แม่นแม่นเออแม่นเออได้ยินมาอยู่
ยายเคยได้ยินมาเนาะ อ่าแล้วก็เวลาเฮา
อืม
อ่า ที่จริงแล้วมนุษย์ทุกคนน่ะในโลกนี้ล้วนแต่เป็นคนบาปแม่นบ่
บ่ว่าแต่บาปแล้ว
เออ ฝากบาปไปอีกแม่นบ่
ผัวนางโจโคอยู่
เออ
ทั้งนี้ก็มาเฮ็ดกันอยู่พี่
อืมนั่นแหละ
เห็นเลยเด้เห็นเลยเด้
เออครับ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 
เห็นอยู่บ้านคำไหลนี่เห็นกับตาเลย
อืมอืม
ผัวว่าทันได้ตาย
อืม อืม
มันคือนานตายแท้เราไปบีบคอน้องๆยัดลูกคน
เออ อืม
ตายไว้นี่เป็นหยังลูกมึงมาบ่ทุกคนแล้วว่าซั่น
เอออ่ะ
บอกให้ผัวตายอืม
เอาที่นี่ผมสิเว้าให้ฟังเนาะยาย
เห็นแล้ว
ยายฟังผมก่อนเนาะ
อืม
<laughs> อ่าที่จริงยายก็มีเรื่องหลายเรื่องเนาะที่จะเว้าเนาะเออ
อืม โอ้ ย
อยากจะอธิบายอยากจะระบายคือว่านั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบอกสู่ยายฟังก่อนเนาะนะ
อยากไข อืม เห็น จ้าจ้า
ยายยายฟังผมแป๊บหนึ่งก่อนเนาะคือจังผมเว้านะมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป ความบาปนี่นะนำคนไปสู่ความพินาศเด้พระคัมภีร์ว่าคำว่าพินาศในที่นี้หมายถึงว่า
แม่น
อ่าถูกนำไปสู่บึงไฟนรก
แม่น
ถูกนำไปสู่การพิพากษา
แม่น
เพราะหยังเพราะความบาปของมนุษย์ ดังนั้นมนุษย์บ่มีความหวังหยังเลยได้ยาย
มาแล้ว
เออมนุษย์อยู่ในโลกนี้ถ้าพูดถึงความหวังในเรื่องของอ่า อ่าความรอดหลุดพ้นจากบาปเนี่ยมนุษย์บ่มีหวังหยังเลยพระคัมภีร์ว่านะ
พอแล้ว พอแล้วบ่มีแล้ว
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าพระเจ้าฮักเฮา ขอบคุณพระเจ้าที่สำคัญคือพระเจ้าฮักเฮา พระเจ้าต้องการให้เฮามีความหวัง พระเจ้าต้องการให้เฮามีทางรอด ดังนั้นพระเจ้าจึงส่งพระเยซูเข้ามาในโลกนี้
แม่น
นะส่งมาเพื่อหยัง ส่งมาเพื่อจะ ซอยเฮาให้พ้นบาป โดยการตายของพระเยซูบนไม้กางเขน นะเป็นหยังพระเยซูจึงตาย
แม่น
นะบางหนึ่งมีคุณลุงถามว่าเป็นหยังอยู่ซื่อพระเยซูก็ถูกจับไปติดบนไม้กางเขนก็เพราะว่าเป็นแผนการของพระเจ้านี่แหละ ที่พระองค์ลงมาในโลกนี้ ต้องการจะชำระบาปเฮาหรือไถ่เฮาให้หลุดพ้นจากบาปด้วยความตายของพระเยซูด้วยพระโลหิตของพระเยซู เนาะ
อืมแม่น
อ่า ดังนั้นพระเยซูจึง ฮักเฮาต้องการให้เฮา หลุดพ้นจากบาปกรรมของเฮา
เออแม่นเออ
จาก ความพินาศที่กำลังล่อเฮาอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือบึงไฟนรกชีวิตหลังความตายน่ากลัวนะยายนะ
จ้า
อยู่ในโลกนี่ก็น่ากลัวซ้ำนี่นะแต่ว่าหลังความตายยิ่งน่ากลัวกว่านี้อีกเด้
แม่น
เป็นอย่างจะว่าน่ากลัวเพราะว่าทุกคนน่ะบ่มีทางรอดเลย
บ่
เข้าสู่บึงไฟนรกเลย
แม่น
นะครับทนทุกข์ทรมานอยู่หันนะตลอดนิรันดร์ได้ยาย
บ่ว่าต้อง อืม
แต่ว่าพระเจ้าน่ะซอยเฮา
แม่น
ซอยเฮาจั่งใดซอยเฮาก็คือว่าเฮาจะต้องเชื่อในพระเยซูเด้ เชื่อในสิ่งที่พระเยซูเฮ็ด
อืม
เพื่อเฮาบนไม้กางเขนน่ะ
แม่น
เนาะเพราะว่ามนุษย์บ่มีกำลังพอบ่มีความสามารถพอที่จะปฏิบัติตามคำสอนทางศาสนา
แม่น บ่แล้ว
บ่มีกำลังพอที่จะเฮ็ดตามบทบัญญัติต่างๆได้อย่างสมบูรณ์
บ่มีแล้ว
แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าพระคัมภีร์ก็เว้าคือกันว่าคันมนุษย์ถ้ามีข้อห้ามบัญญัติอยู่สิบข้อมนุษย์ บ่เฮ็ดข้อเดียวก็ถือว่าเฮ็ดบ่ได้
<chuckles>
คือกันกับศีลห้าเอ้า
เดี๋ยวนี้ไป
แม่นบ่
เออไปไสก็บ่ได้
ศีลห้าศีลห้าเฮาเฮ็ดได้สี่ข้อแต่ว่า
อยาก อืม
มีข้อหนึ่งเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เท่ากับว่าบ่ได้
<chuckles>
อย่าว่าแต่เฮ็ดได้สี่ข้อเลยแม้แต่ข้อเดียวเฮาก็ยังเฮ็ดยากอยู่แม่นบ่
โอ๊ย
อืม
เอาข้าวเข้าปากก็ยังสั่นอยู่ยังเหี่ยลง
นั่นแหละนี่แหละคือปัญหาของมนุษย์ใหญ่
<chuckles>
พระเยซูจึงต้องลงมาซอยเฮาเพื่อจะให้เฮาเข้าสู่สวรรค์ นะเพื่อเฮาจะได้ กลับไปหาพระเจ้าของเฮาผู้ทรงสร้างเฮาตั้งแต่เริ่มต้นนะ
แม่น
นะดังนั้นคุณยายต้องกลับมาเชื่อพระเยซูอีก เข้าใจบ่คันคุณยายบ่ได้กลับมาเชื่อพระเยซูเฮาจะบ่มีความหวังและอยากตายไป
อืม
เพราะว่าชีวิตในโลกนี้เฮาอยู่บ่โดนแล้วเด้แม่นบ่
แม่น เออแม่นแล้ว
เพราะว่าเฮาอยู่มาโดนแม่นบ่ เออเฮาอยู่มาโดนแล้ว
แปดสิบเอ็ดปีแล้วเด้
นั่นแล้วติบัด
<chuckles>
เฮาสิอยู่ได้อีกจักปีบัดท่านี้ เดี๋ยวอีกหน่อย
จักแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่จักแล้ว
เอออีกหน่อยนึงเฮาก็จะสละบ้านในโลกนี้เฮาไปแล้ว
<chuckles>
และบ้าน ที่ดีบ้านที่ถาวรที่แท้จริงก็คือบ้านหลังความตายนะยายนะ
แม่น
นะดังนั้นพระเยซูสามารถซอยจิตวิญญาณเฮาให้หลุดพ้นได้
อา
ผมจึงมามื้อนี้เพื่อจะมาเชิญชวนคุณยายกลับมาหาพระเยซูอีก
<chuckles>
มาเชื่อในพระเยซูอีก มาตามพระเยซูนำกันอีก
อืม
บ่ยากคู่มื้อนี่พ่อใหญ่สำเนี่ยผัวแม่แก้วก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมาเยี่ยมมาอ่านพระคัมภีร์สู่ฟังมา
เออ อืม
อธิษฐานเพื่อ
เออ
ถึงแม้ว่าเฮาอาจจะไปโบสถ์บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังแล้ว
แต่ขอให้เฮามีความเชื่อเด้อยายเด้อ
จ้า
อ่ามื้อนี้ผมจึงอยากจะถามว่ายายพร้อมจะกลับไปหาพระเยซูบ่มื้อนี้
อัน
อยากจะ
มันก็อยาก
เชื่อในพระเยซูบ่
มันก็อยากไปอยู่เดะ
เออ
แต่ว่ามันบ่มีผู้พาไป
เออเอาล่ะไอ้เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลัง
เออ
เรื่องที่จะพาไปนั่นความหมายของยายคือว่า ไปโบสถ์แม่นบ่
ไปโบสถ์เพิ่นแม่ใหญ่ล้อม
เออ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเรื่องนั้นแต่ขอตอนนี้คือให้เฮามีใจเชื่อก่อน
เออข้อย แม่น
เด้อ
อือ
ให้เฮามีใจเชื่อ
มันอยากไปแท้ๆเดะ
เออไว้วางใจ
ย่างฮอดพู้นเสียกหนองปิงพู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พ่อสำมาหับไปโบสถ์เด้อต่อไปเด้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาครับครับ
เห็นบ่ เห็นบ่ยาย
เดี๋ยวผมมาครับ
ให้พ่อใหญ่สำพาไปโบสถ์เดี๋ยวไปโบสถ์อยู่พุ่นละทางนิคมพุ่นละ
อืม
โบสถ์กลโกธาเฮา
เออรู้จักอยู่
เออนั่นแหละ
พ่อใหญ่อันรจนานั่นพ่อพ่อใหญ่ผ่องซื่อๆ
เพราะว่า เออ เออพ่อใหญ่ป่องนั่นแหละ
เออพ่อใหญ่ป่อง
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นเข้าไปอยู่ในเมืองผมมาอยู่แทนเพิ่น
เออ แม่น
เออผมมาอยู่แทนเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะแต่สิ่งสำคัญมื้อนี้อ่ะคุณยายต้องอธิษฐานต้อนรับพระเยซูก่อน
อืม แต่ อืม
นำกันเนาะอีกเทื่อนึงให้พระเยซูเข้ามาในใจเพราะว่าเฮาหลงละลืมพระองค์ไปโดนแล้วแม่นบ่เออ
อืม ก็บ่ลืมแหล้วซื่อๆมันมันมันบ่ลืมเดะ
เออ บ่ลืมแต่ว่าหันหันบ่ได้ไปหาพระองค์บ่ได้ปฏิบัติตามพระองค์แม่นบ่
เออ เออ บ่ได้เว้าบ่ได้จา
อธิษฐานก็บ่ได้อธิษฐานแม่นบ่
อธิษฐานอยู่แต่ว่าอ่านหนังสือบ่ได้อืออธิษฐานทุกมื้ออือ
บ่ เออเออเออเอาเอาก็ยังดีเอาคันสั่นมื้อนี้สิพามาอธิษฐาน เนาะสารภาพบาปกับพระเจ้านำกันเนาะ
จ้า
เออต่อไปเดี๋ยวแขกพอสัมมาหับไปโบสถ์เด้อวันอาทิตย์เด้อ
อืม
อ่าว่างๆเนาะหรือบางมื้อเดี๋ยว